เราก็จะทำพิธีที่จะขอขมาแล้วก็ได้รับความอวยพรเหมือนกัน โอเค เอาเดี๋ยวเตรียมน้ำ มีอะไรเนี่ย
อ๋อเขาจะติดไฟ อ่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะโต๊ะตรงไปไหน
เซอร์ไพรส์ด้วย
อ่ามีเซอร์อ้าวร้องเพลงกีตาร์มา มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ขอพระเจ้าอวยพรครับ
อ้าวติดเทียนหน่อยดิ
อ้าว
ละลายหมดแล้ว
ละลายหมดเลยเหรอ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก
มันรู้ว่าป้าไม่มีแรงเป่า
ยัง อ่านข้างหลังให้ฟังหน่อย
คุณพ่อศักดิ์ชัยขอพระคุณความรักสันติสุขดำรงอยู่ด้วยตลอดไป
อาเมน
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเราร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อ ผู้นำ ให้พี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานนะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่และสูงสุดพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าจะทรงอวยพรท่านผู้นำของข้าพระองค์พระบิดาเจ้าคือ คุณลุงศักดิ์ชัยพระบิดาเจ้าที่พระเจ้าจะทรงอวยพระพรให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวในการรับใช้พระเจ้าพระบิดาเจ้าให้เขามีจิตใจที่ชื่นชมยินดีในการรับใช้พระองค์และขอพระเจ้าจะทรงดูแลท่านในทุกกรณีในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูทางฝ่ายเนื้อหนังที่พระเจ้าจะทรงประทานความมั่นคงมั่งคั่งให้แก่ท่านในการที่ท่านจะเป็นท่อพระพรสู่บรรดาธรรมิกชนคนของพระเจ้าและทางฝ่ายจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะพระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานฤทธิเดชในชีวิตของท่านพระบิดาเจ้าและพระองค์จะทรง อวยพระพรให้ท่านนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ในคริสตจักรแห่งนี้พระบิดาเจ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่จะให้นกน้อยใหญ่ที่อยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่เพื่อที่จะเป็นพระพรสู่บรรดาเราซึ่งเป็นธรรมิกชนคนของพระเจ้ารุ่นหลังพระบิดาเจ้าที่จะใช้ชีวิตของท่านนั้นเป็นแบบอย่างในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าที่จะเรียนรู้ทั้งสิ้นในการดำเนินชีวิตอยู่ต่อหน้าเจ้าพ่อพระพระเจ้าผ่านทางชีวิตของท่านพระบิดาเจ้าและต้นไม้ต้นนี้พระบิดาเจ้าจะดำรงอยู่กับคริสตจักรแห่งนี้ไปอีกนานเท่านานพระบิดาเจ้าโอ้พระเจ้าขอพระเจ้าจะทรงอวยพระพรท่านและดูแลชีวิตของท่าน และอวยพระพรลงไปสู่บุตรหลานของท่านนั้นให้เติบโตในทางของพระเจ้าอย่างเข้มแข็งพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง ดี เพราะวันนี้คนน้อยด้วยหายไปไหนหมดหายไปสิบคนเลยนะ โอ้
แม่นั่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรถก่อนไม่ได้หรือไง
เฮ้ยแมวแมวแมวเฮ้ยเฮ้ย
สิบคนหายไปสิบคน
ไปนอนในนั้นไม่ได้นะเว้ย
แม่เลยห้องแม่เลย
เอาเอาเอาโอ้
เอาไปไหนอะ
อันนี้ของคอเลยเหรอ
เด็กมาต่อแถวนี้ เร็วแถวนี้
ไปตรงพี่บอล
อ่านไม่ได้ มาเป็นทางมันจะได้สวย ไม่พอเนี่ย จำได้ว่าเก็บไว้เยอะแยะไม่รู้ไปไหนหมด ไอ้ว่าไปเอาแก้วมาเพิ่ม เออแป้งอ่ะ เออมันต้องพร้อมกันเลยไป
ป้า ขอบคุณมากครับที่ผ่านมา
ไอ้ตรงนี้มันต้องแบกกลับ ไม่ต้องแบกกลับเออแล้วแบกกลับด้วย เอาแล้วแล้วใครนั่งลงก็โดน ไว้พรโอเคไว้พรเหมือนกันนะ โอเคเอาต่างคนต่างจูบแล้วก็ไล่ไปเรื่อย ต้องแผนกบริการไล่ไปเลยเอาแปะแปะแป้งไว้ด้วยมือแปะแป้งไว้ด้วย เออเอาอวยพรกลับไป
เจ้าอวยพร
ทุกคนก็จะได้
เยอะๆนะว่าสั่นแน่นพูนเด้อ
เอาอวยพรทุกคนเอาแป้งด้วยเอาแป้งด้วย อีฟอีฟไปเอาแก้วอีกใบหนึ่ง
ถ้าอวยพรนะรวยอย่างเดียวเลยนะลูกสูงขึ้นไม่มีวันต่ำ
ไว้บริการแป้ง
น้ำเดี๋ยวที่ไป
เออ
เจ้าอวยพรให้ใจเยอะๆนะคะ
เอออวยพรตายเยอะๆนะ ลูกหลานพี่สิริ
ดูใจ โอเคโอเคขอบคุณพระเจ้าใจ
อ่าให้ความมีสุขภาพแข็งแรงที่จะได้เลี้ยงลูกเราโต
เจ้าอวยพรใจเยอะๆนะเหมือนกันพี่ใจ
ใจแป้งแป้งแป้งใจ
เจ้าอวยพรลูก
แป้งแป้งหน่อย
มีทองไปพร้อมป้านะ
เออเอา เร็วเด็กๆเอาเลย
ไป ไปเลยไปเดี๋ยว
มามาไล่ไล่อย่างนี้ผิดผิดค่อยๆ
ไป ไป
โอ้ เออค่อยๆ
หนูไปไหนแล้วแป้งเอาที่แก้มยายแล้วกันลูก
เอาแล้วสมองดีๆจะทำเงินเยอะๆเลี้ยงตาเลี้ยงยาย เลี้ยงปู่เลี้ยงพี่ มีความกตัญญูรู้คุณ แก้วของไม่ถ้วย เอาถ้วยมาสองถ้วย แบ่งแป้งมาแบ่งแป้งมา แก้วอะไรก็ได้เอามาเลย
เรียนเก่งๆนะลูกเรียนฉลาดฉลาดสติปัญญาดีๆเติบโตในพระเจ้าเยอะๆนะลูกนะเก่งแข็งแรงนะลูก
เออแบ่งไว้แบ่งไว้
เรียนเก่งครับ เจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรลูกน่ารักมาก เรียนเก่งๆนะลูกนะ
มันสมอง ดี หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงตัวปู่ย่าตายาย
เจ้าอวยพร
แบ่งแบ่งให้หลายๆคนเลย เอาถ้วยมาใส่อีกเอาถ้วยมาใส่แป้งอีก
เจ้าอวยพรลูกแข็งแรงเติบโต
เอาไว้ไว้มุมนู้นไงเขาจะได้ใช้
สติปัญญาดี
ไว้แถวพี่สิริเขาจะได้อวยพรหลานเขาด้วย
เติบโตแข็งแรงลูกไปครอบครัวดีๆลูกไปครอบครัว เติบโตแข็งแรง
เอาไว้ไปเลย
ยิ้มไปด้วยไปขอพรมาแล้วเดี๋ยวรอไปพร้อมป้า ยิ้มไปพร้อมป้าแล้ว ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไปพร้อมป้า
อย่าเจ็บอย่าไข้
เย็บมารดน้ำ
เออ แล้ว มาแล้ว
ไม่เจ็บ
มา มา
อย่าเจ็บอย่าไข้นะ รักษา
ไม่เป็นไร
อย่าเจ็บอย่าไข้นะ
ไม่เป็นไร ก็เหมือนสงกรานต์แหละมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
เร็ว พ่อไว้ พ่อไว้
อวยพรยายยังอ่ะ
พอยายสิลูก
ให้ยายยายยายจะได้อวยพร ให้ยายวางมือ เออให้ยายวางมือเออให้ตาวางมือ
อ่าหมดยังเร็ว
ไอ้เหมียวมาเยี่ยมไปเลย
ขอให้พ่อแก่ อยู่กับเรา
ไม่มีใครรดน้ำอีเหมียวเลยค่ะ
ไปเลยเหมียว
ใส่มาลดดิให้น้อง
อ่าเดี๋ยวพี่จิ๋วมาแล้วพี่จิ๋วมาแล้ว
เอาละ
ป้า ขอบคุณมากครับที่ผ่านมา
ใส่ปากแป้งด้วย
ขอบคุณมากครับที่ดูแล
ยัง หมดยังจุดมาแล้ว ไหนจุด
ขอบคุณนะครับ
มากับลูกเขา มากับลูกเขา ลูกเขาไว้ไปดูเอง
น้ำน้ำ
อ้าวหมดหรือยัง
ทำไมหน้ายิ้มเยี่ยมอยู่อ่ะ มารับพระพรก่อนอะไรวะผ่านไม่ได้
อ้าว
มาเร็ว
เล่นน้ำเลยแล้ว
เอาไปเช็ดออกก่อน เออมารับพระพรก่อนไม่เห็นเลย
อ๋อไปแล้วไปกับไปกับครูแล้ว
เออลูกเขามาแล้วคุณไม่ดู
นี่
อ้าวขอบคุณค่ะ ฮาเลลูยา
อธิษฐาน
อธิษฐานจิตแล้ว
พระบิดาเจ้าค่ะลูกขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าสำหรับวันนี้พระบิดาเจ้าสำหรับทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้พระบิดาเจ้าค่ะและวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยและลูกก็เชื่อมั่นว่าข้าพระองค์ทั้งหลายก็ได้ทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าคือให้รักซึ่งกันและกันให้ดูแลให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระบิดาเจ้าสิ่งเหล่านี้ลูกเชื่อว่าจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรในวันนี้สำหรับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ
เมนฮาเลลูยา เมน
แอน
และพี่น้องของข้าพี่น้องคริสตชนทุกทุกคนจะได้รับคำตอบในสิ่งที่ดีๆเพราะเป็นปีใหม่พระบิดาเจ้าค่ะและลูกขอฝากพี่น้องของข้าทุกๆคนให้อยู่อย่างมีสันติสุขสุขภาพดีอายุยืนยาวและร่ำรวยกันทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญและลูกก็เชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องของข้าจะสถิตอยู่ด้วยคุ้มครองปกป้องรักษานำพาทุกสิ่งทุกอย่างพระบิดาเจ้าให้ประสบความสำเร็จขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าลูกก็อธิษฐานเผื่อทรัพย์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนำสู่ท้องพระคลังพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรให้เต็มล้นสำหรับทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะอธิษฐานเผื่ออาหารขอพระเจ้าชำระอาหารเหล่านี้ให้สะอาดและบริสุทธิ์และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ผู้จัดสรรทุกทุกคนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าลูกอธิษฐานฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ลูกอธิษฐานในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน
แอน
ให้เราร้องเพลงสุดท้าย
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ขอพระสิริและอายสวรรค์จงมีแด่พระเยซูคริสต์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน